สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนประพจน์ที่สมมูลกันค่ะ ค่ะมาดูประพจน์ที่สมมูลกันนะคะ รูปแบบประพจน์สองรูปแบบที่มีค่าความจริงเหมือนกันทุกกรณีนะคะ เราจะเรียกว่ารูปแบบที่สมมูลกัน เช่นรูปแบบ A สมมูลกับรูปแบบ B เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ A สมมูลกับ B แบบนี้นะคะ ซึ่งการตรวจสอบว่าประพจน์ที่สมมูลกันเนี่ย สามารถตรวจสอบได้สองวิธีด้วยกันนะคะ วิธีแรกก็คือ ตรวจสอบโดยพิจารณาจากการหาค่าความจริงนะคะ โดยการสร้างตารางเปรียบเทียบ เป็นกรณีต่อกรณีเลยนะคะ อีกแบบหนึ่ง จะใช้การพิสูจน์นะคะ โดยใช้รูปแบบประพจน์ที่สมมูลกันอยู่แล้ว มาช่วยในการพิสูจน์สมมูล นะคะ และคลิปนี้วันนี้นะคะ เราจะ เรียนวิธีแรกก่อนก็คือพิจารณาจากตารางการหาค่าความจริงนะคะ ซึ่งนักเรียนได้เคยทำแบบฝึกหัดที่ผ่านมาก็คือแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสาม นะคะ ถ้าใครทำแบบฝึกหัดนั้นคล่องแล้วแบบฝึกหัดนี้ตัวอย่างนี้ก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมกันนะคะ ตอนนี้นักเรียนสามารถเปิดหน้าที่ ยี่สิบสอง ไปพร้อมกับครูได้เลยค่ะ อ่ะตอนนี้เราจะตรวจสอบประพจน์ ถ้า P แล้ว Q กับ not P หรือ Q นะคะว่าสองประพจน์เนี้ย สมมูลกันไหมนะคะซึ่งวิธีการก็คือเราจะต้องหาค่าความจริงของ P แล้ว Q แล้วก็หาค่าความจริงของ not P หรือ Q แล้วก็เอามาไปเปรียบเทียบกันเป็นกรณีต่อกรณีเลย ถ้าค่าความจริงของทุกกรณีเหมือนกันนะคะหมด ก็สรุปได้ว่า สองประพจน์นี้สมมูลกันนะคะ หรือเราจะเรียกว่ารูปแบบประพจน์ก็ได้นะคะ P ถ้า P แล้ว Q เรียกว่าเป็นรูปแบบประพจน์ก็ได้นะคะ อ่ะเริ่มเลยค่ะ สังเกตนะคะ ประพจน์ที่ให้มาเนี่ยจะมีประพจน์ย่อยอยู่แค่สองนั่นก็คือ P กับ Q ดังนั้นเราสามารถสร้างกรณีที่เป็นไปได้อยู่ด้วยกันสี่กรณีนะคะ ซึ่งมาจาก สอง ยกกำลัง n n ในที่นี้ก็คือ สอง ยกกำลังสอง นะคะ n ในที่นี้ก็คือจำนวนประพจน์ย่อยนั่นเอง ดังนั้นเมื่อเขียนได้สี่กรณีครูก็แบ่งครึ่งของสี่ได้ สองใช่ไหมคะ ครูก็เขียน จริงสอง แล้วก็เท็จสองนะคะ และครึ่งหนึ่งของสองได้หนึ่งดังนั้นครูก็จะได้ จริงเท็จ จริงเท็จ ซึ่งอันนี้มาจากไหนมาจากคลิปที่แล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าทำยังไง ก็ขอให้กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ต่อไปค่ะเราจะหานิเสธของ P นิเสธของ P ก็คือ อ่ามีค่าความจริงตรงข้ามกับ P นั่นเองนะคะถ้า P เป็นจริงใช่ไหมคะสองบรรทัดนี้จริงดังนั้นนิเสธของ P ก็จะเป็นเท็จค่ะ และถ้า P เป็นเท็จนะคะนิเสธของ P ก็จะเป็นจริงค่ะ จากนั้นเราก็หาถ้า P แล้ว Q นะคะสองช่องนี้นะคะ ถ้า P แล้ว Q อ่าถ้า P แล้ว Q นะคะข้อตกลงมีอยู่ว่า อ่าที่มีแค่ ข้อตกลงเดียวก็คือถ้าจริงแล้วเท็จเราได้เท็จใช่ไหมคะนอกนั้นจริงหมด ถ้าจริงแล้วเท็จ ถ้าจริงแล้วเท็จเราได้เท็จนอกนั้นจริงหมดนะคะซึ่งมีกรณีเดียวเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือบรรทัดที่สอง ดังนั้นนอกนั้นจริงหมด อ่ะต่อไปค่ะเราจะมาดู not P หรือ Q ค่ะ not P not P ก็คือตรงนี้นะคะแล้วก็หรือ Q ค่าความจริงที่เป็นหรือนะคะ หรือ เราจะมีกรณีที่เป็นหรือเราจะดูที่ F F ใช่ไหมคะ F หรือ F ได้ F นอกนั้นจริงหมดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นกรณีสุดท้ายเป็น F กับ F F หรือ F ได้ F นอกนั้นนะคะจริงหมดเลย อ๋อเดี๋ยวนะครูดูผิดช่องอีกละ ผิดนะคะอุตส่าห์ติ๊กไว้นะ กรณีหรือนะคะสองช่องนี้นะนะคะเอาใหม่นะ F หรือ F ได้ F นะคะ นอกนั้นจะ จริงหมดนะคะ มีกรณีเดียวเท่านั้นถ้าหรือเป็นเท็จก็คือเท็จหรือเท็จนะคะ อ่ะเรียบร้อยแล้วถูกต้องนะคะ ดังนั้นเราก็จะมาดูว่า ค่าความจริงของประพจน์ทั้งสองนั้นนะคะมีค่าความจริงเหมือนกันทุกกรณีไหมนะคะ ซึ่ง กรณีที่ P จริง Q จริงได้จริงๆ P จริง Q เท็จ ก็ได้เท็จเท็จ P เท็จ Q จริงได้จริงๆและ P เท็จ Q เท็จได้จริงๆ ดังนั้นสรุปว่าประพจน์สองประพจน์นี้ สมมูลกันนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สองค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ อ่า โจทย์คือ P หรือ วงเล็บนิเสธของ P และ Q กับ P หรือ Q นะคะ ซึ่งเขาเขียนหัวตารางมาให้เราแล้วนะคะ เราก็เริ่มจากเหมือนกัน ดูว่ามีกรณีย่อยกี่กรณี ซึ่งปรากฏว่ามีสองใช่ไหมคะ ดังนั้นเขียนค่าความจริงได้สองกำลังสองก็คือสี่ จะเห็นว่าสูตรเหมือนกันหาสับเซตกับ power set เลยนะคะ ดังนั้นครูก็เขียน จริง จริง เท็จ เท็จ จากนั้นเขียนจริง เท็จ จริง เท็จ ต่อไปนิเสธของ P ก็ตรงข้ามกับ P P จริง นิเสธของ P ก็เท็จ เท็จ จริง จริงนะคะ ต่อไปนิเสธของ P และ Q อ่ะ นิเสธของ P และ Q สองช่องนี้นะคะ เอามาแลกกัน จะเป็นจริงเมื่อไหร่ จะเป็นจริงเมื่อจริงและจริงใช่ไหมคะ นอกนั้นไม่มีจริงกับจริงนะคะ นอกนั้นเป็นเท็จหมดเลย ต่อไปค่ะ เราจะมาหา P หรือ not P และ Q P หรือ not P และ Q ก็คือช่องนี้นะคะ สองช่องนี้นะคะ เอามาหรือกัน เราจะดูกรณีที่เป็นเท็จกับเท็จใช่ไหมคะ เท็จหรือเท็จได้ เท็จมีหนึ่งกรณีก็คือกรณีสุดท้ายนะคะ ดังนั้นครูได้เท็จนะคะ อ่ะ เลื่อนนิดนึงนะคะ ขยับไปใหม่ ได้เท็จหรือเท็จ เท็จหรือเท็จได้เท็จ นอกนั้นไม่มีเท็จเท็จนะคะ จริงหมด ต่อไปค่ะ ลบหัวตารางก่อนนะ หา P หรือ Q ค่ะ P หรือ Q ตรงนี้กับตรงนี้นะคะ P หรือ Q เพราะนั้นตัวเชื่อมหรือก็คือเท็จหรือเท็จได้เท็จนะคะ ก็นั้นมีกรณีเดียวก็คือข้างล่าง เท็จเท็จได้เท็จ เท็จหรือเท็จได้เท็จ นอกนั้นจริงหมดเลย อ่า ดังนั้นเรามาสังเกตนะคะ ค่าความจริงของประพจน์สองช่องสุดท้าย อันนี้ได้เหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นก็เลยสรุปว่าสมมูลกันค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สามค่ะ ตัวอย่างที่สาม ขอเลื่อนนะคะ ตัวอย่างที่สามอ่ะ ให้หาว่า เดี๋ยวเลื่อนลงนิดนึงนะคะ โลโก้บังนิดนึง อ่า เขาถามว่า P แล้ว Q กับ not P แล้ว not Q สมมูลกันไหมนะคะ แต่อันเนี้ยเขาไม่ได้เขียนตารางให้เรา ไม่ได้ออกแบบหัวตารางให้เรา เราจะต้องเขียนเองละนะคะ วิธีการเขียนเราก็จะเริ่มมาดูจากว่ามีประพจน์ย่อยกี่ประพจน์ อ่า ซึ่งแน่นอนว่ามีแค่ P กับ Q ดังนั้นจะเขียนได้ทั้งหมด สี่ กรณีด้วยกันนะคะ ดังนั้นครูเขียนหัวตารางก่อนก็คือ P กับ Q นะคะ และจากตรงนี้เขาต้องการหา not P แล้ว not Q ด้วย ดังนั้นครูก็จะหา not P not Q แล้วก็ P แล้ว Q แล้วก็ถ้า not P แล้ว not Q นั่นเอง จากนั้นเราก็จะหา P กับ Q ก่อนนะคะ ซึ่งมีสี่กรณีใช้สูตรเดิมนะคะ ก็คือแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งจากสี่ก็คือสอง เขียน T สอง F สอง แล้วก็ T F T F แล้วก็หานิเสธของ P นะคะ คล่องแล้วก็ F F T T และหานิเสธของ Q อ่ะ Q เป็นจริงก็จะเป็นเท็จจริง เท็จจริง และหา P แล้ว Q สองช่องนี้นะคะ สองช่องนี้ ติดติดนะคะ สองช่องนี้ ถ้า P แล้ว Q จะเป็นเท็จเมื่อจริงแล้วเท็จใช่ไหมคะ นอกนั้นจริงหมดเลย ดังนั้นกรณีนี้เป็นเท็จ นอกนั้นจริงหมด และนะคะ หา not P อ่าลบสองบรรทัดนี้ก่อน ลบนี้ก่อนนะคะ และหา not P แล้ว not Q ถ้าแล้วเหมือนกันเป็นเท็จก็คือจริงแล้วเท็จใช่ไหมคะ ก็คือกรณีนี้ จริงแล้วเท็จได้เท็จ นอกนั้นไม่มีจริงแล้วเท็จนะ นอกนั้นเป็นจริงหมด อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นเราก็จะมาดูว่าสองช่องสุดท้ายนั้นน่ะ ที่เราต้องการตรวจสอบว่ามันสมมูลกันไหมเนี่ย ค่าความจริงของมันเหมือนกันไหม เหมือนไหมคะ อ่า เหมือนกันทุกช่องเลยใช่ไหมคะ เนี่ย จริงๆเท็จ เอาไม่ใช่ไม่เหมือนนะคะ จริงๆ อ่ะ มีกรณีนี้ อ่ะ ครูขอลบแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า เมื่อกี้ดูไม่ดีนะคะ อ่า มีกรณีที่ ที่สองกับกรณีที่สามใช่ไหมคะ ก็คือนี่กับนี่ ที่มีค่าความจริงไม่เหมือนกัน ดังนั้นประพจน์นี้ก็เลยไม่สมมูลกันนะคะ สัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับไม่เป็นสับเซตกับไม่เป็นจำนวนไม่เป็นสมาชิกนะคะ ก็คือเขียนสัญลักษณ์สมมูลแล้วขีดสแลชนะคะ เป็นไงบ้างคะ เข้าใจบ้างไหมคะ คิดว่าน่าจะเข้าใจแล้วนะคะ คลิปนี้ครูอัดหลายรอบมากเลยนะคะ มันมีที่ผิดด้วยก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้ครูมาอัดซ่อมนะ อ่ะ ทีนี้นะคะ มาดูแบบฝึกหัดที่นักเรียนจะต้องทำกันนะคะ นั่นก็คือแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสี่ ตอนนี้เรามาถึง หนึ่งจุดสี่ แล้วนะคะ แบบฝึกหัดเก่าใครยังไม่ทำครูจะเรียกให้ส่งแล้วนะคะ แล้วเราถึงจะเฉลยนะคะ เฉลยทั้งห้องในข้อที่เรียนติดใจนะคะ ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ทำแบบฝึกหัดกรุณาทำด้วยนะคะ เพราะเรียนอย่างเดียวแล้วไม่ทำแบบฝึกหัดอาจจะทำให้เรา ไม่เข้าใจในสิ่งที่ครูสอนนะคะ แต่ถ้านักเรียนเรียนแล้วแล้วทำแบบฝึกหัดได้ก็แปลว่านักเรียนเข้าใจในสิ่งที่ครูสอนนะลูกนะ อ่ะทีนี้ แบบฝึกหัดมันมีสามข้อเพื่อเป็นการลดการบ้านของลูกๆนะคะ มีเออขอโทษค่ะ แบบฝึกหัดมีสี่ข้อนะคะ แต่เพื่อเป็นการลดการบ้านของลูกๆ ข้อสามกับข้อสี่นะคะ อ่าครูจะทำให้หนึ่งข้อด้วยกันนะคะ ทำให้หนึ่งข้อ ซึ่ง ตัวอย่างครูสอนแค่สองแค่ P กับ Q ใช่ไหมคะ เขียนได้แค่สี่กรณี แต่แบบฝึกหัดดันมีสามประพจน์ย่อยนะคะ ดังนั้นครูจะทำให้ดูหนึ่งตัวอย่างนะคะ ซึ่งนักเรียนเคยทำมาแล้วล่ะตั้งแต่แบบฝึกหัด หนึ่งจุดสาม แต่เพื่อเป็นการลดการบ้านของนักเรียนลงนะคะ ครูก็จะทำช่วยก่อนนะคะ อ่าทีนี้เราจะมาตั้ง เราจะมาเขียนหัว ออกแบบหัวกระดาษนะคะ หัวตารางด้วยกันนะคะ ซึ่งเขาต้องการพิสูจน์นะคะ ว่าประพจน์ที่ให้มาเนี่ยสมมูลกันไหมนะคะ ดังนั้นเราก็มาดูก่อนว่าประพจน์ย่อยมี P Q R ซึ่งมีสามประพจน์ ดังนั้นหา กรณีที่เป็นไปได้ก็คือสองยกกำลังสามได้แปดนะคะ เราจะหาได้ก็คือสองยกกำลังสามได้แปดกรณี อ่าทีนี้เราก็จะเริ่มด้วยการเขียนหัวกระตาราง เริ่มจากประพจน์ย่อยก่อน P Q R นะคะ และจากแปดเราจะแบ่งครึ่งแปดนะคะ ดังนั้นก็จะเขียน จริงสี่นะคะ แล้วก็เท็จสี่ และครึ่งของสี่ได้สองครูก็จะเขียนจริงสอง เท็จสอง และครึ่งของสองได้หนึ่งครูก็เขียนจริงเท็จจริงเท็จสลับกันนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะทำในวงเล็บก่อนนะคะ นั่นก็คือเราจะหา Q หรือ R ใช่ไหมคะ Q หรือ R แล้วก็หา ถ้า P แล้ว Q แล้วก็หาถ้า P แล้ว R แล้วก็หา อ่ะอันนี้กลัวจะเขียนไม่พอ อ่ะเขียนว่า P แล้ว Q หรือ R นะคะ และสุดท้ายก็คือ P แล้ว Q หรือ P แล้ว R นะคะ อ่ะเกือบเขียนไม่พอเลยเนาะ อ่ะทีนี้เราจะมาหา Q หรือ R ก่อนนะคะ ใช้เทคนิคเดิมนะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีก่อน Q หรือ R ก็คือสองช่องนี้ใช่ไหมคะ อันนี้เป็น Q อันนี้เป็น R นะคะ ดูสองช่อง ตัวเชื่อมหรือจะเป็นเท็จเพียงกรณีเดียวเท่านั้นคือ เท็จหรือเท็จใช่ไหมคะ เท็จหรือเท็จแล้วได้เท็จ ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นครูก็จะมาดูแค่ตัวเชื่อมหรือที่เป็นเท็จทั้งคู่นะคะ อันนี้นะคะหนึ่งกรณีละ กับอันนี้ หมดหรือยัง มีแค่เพียงสองกรณีเท่านั้นที่เป็นเท็จเท็จนะคะ ดังนั้นสองกรณีก็จะได้เท็จ นอกนั้นก็จะเป็นจริงนะคะ จริงหมดเลย ต่อไปค่ะ เราจะหาถ้า P แล้ว Q ค่ะ ต่อไปถ้า P แล้ว Q อ่ะ ลบหัวตารางตรงนี้ก่อนนะคะ ถ้า P แล้ว Q ก็คือสองช่องแรกนะคะ ถ้าแล้วจะเป็นเท็จเมื่อไหร่นะคะ ก็คือถ้าจริงแล้วเท็จถูกไหม ถ้าจริงแล้วเท็จนะคะ ถ้าแล้ว จริงแล้วเท็จ จริงแล้วเท็จมีสองกรณีก็คือสองกรณีนี้เนาะ นอกนั้นเป็นจริงหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ครูได้เท็จนะลูกนะ เท็จ เท็จ เพราะ T F T แล้ว F ได้เท็จนะคะ T แล้ว F ได้ F นะคะ นอกนั้นจริงหมด ต่อไป ถ้า P แล้ว R ค่ะ ถ้า P แล้ว R P แล้ว R ก็คือสองช่องนี้นะคะ เปลี่ยนสีนิดนึง P แล้ว R อ่ะ เหมือนกันถ้าแล้วจะเป็นเท็จเมื่อ เดี๋ยวลบตรงนี้ก่อนนะคะ ช่องที่หนึ่งกับช่องที่สามนะคะ จริงแล้วเท็จใช่ไหมคะ มีกี่กรณี จริงแล้วเท็จ จริงแล้วเท็จ มีสองกรณีนะคะ ดังนั้นครูก็จะได้สองกรณีนี้เป็นเท็จ เป็นเท็จนะคะ ตาลายนิดนึงนะ นอกนั้นเป็นจริงค่ะ จริง ต่อไปค่ะ เราจะมาหา P แล้ว Q หรือ R P แล้ว Q หรือ R P แล้ว Q หรือ R นะคะ P แล้ว Q หรือ R ครูได้อะไรลูก ก็คือคิดเหมือนกัน มันเป็นถ้าแล้วใช่ไหมคะ จริงเท็จได้เท็จใช่ไหมคะ จริงเท็จได้เท็จขอลบก่อนนะ ช่องหนึ่งกับช่องสี่นะ จริงเท็จ ช่องหนึ่งกับช่องสี่ จริงเท็จ ดูซิ จริงเท็จ อ่ะ ตรงนี้นะคะ จริงเท็จ หมดหรือยังคะ จริงเท็จนะคะ โอเค ดังนั้นเราจะได้ว่า อ่า บรรทัดนี้นะคะ จริงเท็จแล้วได้เท็จ นอกนั้น จริงหมดนะคะ และ อ่า สุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือ ถ้าแล้ว ถ้า P แล้ว Q สองช่องนี้เลยนะคะ ใกล้กันเลย อ่า สองช่องนี้นะ ที่ครูคิดถูกนะคะ ช่องนี้เป็น หนึ่งหรือสองใช่ไหมคะ เอามาหรือกันนะ สองช่องนี้นะคะ ถ้า ถ้าเป็นหรือตัวเชื่อมหรือเราจะพิจารณาที่ F F ใช่ไหมคะ F หรือ F ได้ F นอกนั้นจริงหมด อ่ะ ก็จะมีกรณีนี้ หมดหรือยัง มีแค่กรณีเดียวนะคะ F F นะคะ ดังนั้น F หรือ F เป็น เป็น F นะคะ นอกนั้นก็จะจริงหมดเลยค่ะ อ่า ดังนั้นสรุปว่า จะเห็นว่าค่าความจริงของทั้งหมด เหมือนกันทุกกรณีเลย ดังนั้นเราก็เลยตอบว่า ประพจน์สองประพจน์นี้ สมมูลกันนั่นเองค่ะ จบแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ นักเรียนเข้าใจบ้างไหมลูก โอเคนะคะ อ่า ก็สามารถติดต่อกับครูได้ทางช่องทางนี้นะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ